เมนูวันนี้ ตอผัดเคย น้ำจุก ซึ่งอันนี้แกงส้มเหล็กวันก้อน ปักอันนี้ไอ้ไอ้ไก่เค็ม มะเขือผักนอก ตักต่อก่อนจิ้มก่อน อืม จิ้มก่อนจิ้มก่อน ลองเลย อืมอืม อืม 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 มันปั่นปลื้อนะ มันปั่นปลื้อนะ ได้แรงออกจากเลยอะ เอออืม อืม จุก ได้แรงออกจริง ก็ ต่อเลยต่อละอืม อืม น้ำจุบ ได้แรงออกจริงปัดต่อเนี่ยต่อปัด อืม